หายเอา ถึง
Omsin And Dad Channel
วันนี้เราจะมีเครื่องบิน
ออมเอ้ยอย่าเพิ่งบินสิเฮ้ใจใจร้อนจัง วันนี้เราอยู่กันใน เอ สามแปดศูนย์ ไม่ใช่ Airbus นะแต่เป็น AirCar A สามแปดศูนย์ จัมโบเจ็ต เนี่ย pilot นักบินนักบินที่หนึ่ง มีอยู่คนเดียวครับไปแล้วจะขึ้นหรือเปล่าเหอะ นักบินที่หนึ่งเลี้ยวทางไหนดี หืมมันนิ่มมากเลยคันนี้เอ้ยอย่ากระแทกแรงดิเดี๋ยวผู้โดยสารตาย ท่านนักบิน นักบินที่สองไม่มีอ่ะมีนักบินคนเดียวโอ้โหโคตรร้อนเลย เด็กแม่งพามาเล่นเด็กแม่งพาเล่นเครื่องบินตอนสี่โมงเย็นดูเงาดิโอ้โหเงานี่จะร้อนขนาดไหนก็รู้นะเงา ไปแล้วไปดู Airbus เอ สามแปดศูนย์ โอ้โหตายตายกับผู้โดยสารกู โอ้โหโอ้โห โอ้โห แสบตามากเลยมองไม่เห็นเครื่องบินเลย ต้องใช้กล้องมองไปละนักบินที่หนึ่งไป ทำการซ่อมบำรุง Airbus ไม่ใช่ Airbus เดี๋ยวเขาฟ้องเอา โอ้ยตายตายมาโดนพ่ออีกเอาเอาเอา ตัวนี้มันขยับปีกหลังได้นะ เขาเรียกว่าอะไรอ่า อะไรนะ นี่เครื่องบินจะให้เล่นเป็นรถหรือไง เครื่องบินก็ต้องบินสิ บินก็ไปตรงสูงชนให้เพื่อนๆดู เนี่ยปีกหลังเนี่ยปีกหลังเนี่ยไอ อันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะขยับขึ้นลงอย่างเงี้ยได้นิดนึงเนี่ยเงี้ยเงี้ย มันมีมอเตอร์คอยขยับแกนเหล็ก เพราะว่าผู้โดยสารตายแน่เลยนะขับกันอย่างนี้ นักบินแม่ง นักบินไม่ยอมนำเครื่องขึ้นสงสัย landing gear จะเสีย <laughs> เอาขึ้นแล้ว เดี๋ยวพ่อ zoom in ให้ดูนะโอ้ยมีนกมาโฉบเฉี่ยวเว้ยนกมาโฉบเฉี่ยวเครื่องบินเว้ย อุ้ยว่ายังไงครับว่ายังไงครับว่ายังไง โอ้ค่อยยังชั่วหน่อยนักบินฝึกหัดเพิ่งบินครั้งแรก แอร์บัสนี้ เพิ่งส่งตรงมาจาก Red China นักบินพานักบิน ไม่ใช่ฝึกหัดหรอกโถเอ้ยบินจนเชี่ยวชาญละ ผู้เชี่ยวชาญด้านการบิน ชำนาญการพิเศษ โคตรจะร้อนเลย <laughs> โอ้ มองก็ไม่เห็นจอเนี่ย เด็กอยากมาเล่นมากเขาเรียกว่าอะไรนะ ความทะเยอทะยานแรงกล้าในการเป็นนักบินโอ้โห เราต้องเริ่มจากอ๋อจะโยนอีกโอ้โหสุดยอด จัมโบ้เจ็ตมีการโยนด้วยเว้ยไม่ต้องไป take off เว้ยไม่มีรันเวย์ครับ นักบินคนนี้บอกเฮ้ยผู้โดยสารไม่ต้องใช้รันเวย์ใช้โยนเอา <laughs> ผู้โดยสารเพราะว่าผู้โดยสารแม่งแตกตื่นหมด โอ้งานดีสเกล แปดร้อยต่อหนึ่ง <laughs> ตัวนี้แบตเตอรี่แปดแสนมิลลิแอมนะเล่นได้ ห้าวันก็ยังไม่หมดอ่ะ โอ้ไปแล้ว สงสัยจะเป็นรถไม่ใช่เครื่องบินว่ะ เสียเชือดเสียชาติเกิดเป็นจัมโบ้เจ็ตหมด โอ้โอ้โอ้ กดลงสิเอาหางเสือมาลงสิ มันจะมันจะแหงนหน้าขึ้นเอาหางเสือลงมันจะแหงนหน้าขึ้น แอร์คานะยี่ห้อเนี้ย แอร์คา เอ สามแปดศูนย์เป็นน้องเป็นลูกคนเล็กของเจ้าของบริษัทแอร์บัสมาทำมาทำบริษัทลูกแข่งกันกับของพ่อ ตอนนี้ของพ่อยกให้ของพี่ชายไปแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยหางเสือเอากระดิกให้เพื่อนๆดูหน่อยดิกระดิกหางเสือ นี่ไงมันกระดิกได้กระดิกหางเสือลงสิ เอาขี้คันคากออกไม่ใช่ขี้คันคาก กระดิกหางเสือลงเวลาจะขึ้นเออเร่งความเร็วสูงสุด นี่ไงเห็นไหม เอา มันหนักเกินไปหรอเพราะว่าวิศวกรเครื่องการบินออกแบบมาผิดพลาดเพราะว่า โอ้ยโคตรทรหดเลย กระดกไปกระดกมาอยู่อะโดดีดงอยู่เว้ย <laughs> ผู้โดยสารนี่ โอ้โหลำไส้ทะลักออกมาจากทวารหนักแล้วเพราะว่า โอ้ยกระแทกอย่างแรงตกหลุมอากาศ มันไม่ขึ้นผิดหวัง กับวิศวกรการบินของ AirCar เอ สามแปดศูนย์ มากเลย ออกแบบเครื่องบินมายังไงเนี่ย แอโรไดนามิกนี้ไม่มีเลย เออก็ขึ้นอยู่แค่นั้นแสดงว่าเพราะว่า หลุมอากาศมันเยอะไงแล้วก็ เกิดเนี่ยหน้ายกอยู่ อ่ะเดี๋ยวต้องพ่อต้องลองดูก่อนว่าจะขึ้นไหม พ่อต้องลองบังคับให้ดูนะว่าจะขึ้นหรือเปล่า เออเรามาสรุปผลการทดลองนะ <laughs> ไม่ขึ้นอย่าซื้อมาเล่นเลยแอร์คาเดี๋ยวน้องคนเล็กเฮ้ยทำไมหงายคว่ำอย่างนั้นนะ เนี่ย control โอ้โหโคตรหรูหรา อิซาเบลล่าเลย ดูสู้น้องคนเล็กไม่ได้ น้องเล็กปีเตอร์แพน เลดปีเตอร์ของเรา เนี่ย น้องคนน้องลูกชายคนเล็กของบริษัทแอร์บัสมาทำ แอร์คาสงสัยวิศวกรเรียนสามปีครึ่งยังไม่จบ มาออกแบบเครื่องบินลำนี้ให้วิศวกรการบินนะ สรุปเลย อย่าซื้อมาเล่นเลย โคตรเบืองตังเลย มันไม่ขึ้น
ไหนเอาใหม่เอาใหม่ดิ
อ่ะท่านนักบินที่หนึ่ง ท่านนักบินที่ร้อยแปดเลยก็ได้อ่ะ เพราะว่าแบตมัน ต้องรอมัน connect กันก่อน connecting people กันก่อน สงสัยวิศวกรที่ผลิตเครื่องบินลำนี้ชอบรถมาก <laughs> ก็เลยทำให้มันเป็นแค่รถ <laughs> สงสัยจะบ้ารถมึงผลิตลัมโบกินี่เลยดิมาผลิตเครื่องบินทำไมวะ แอร์คา เอ สามแปดศูนย์ ลูกชายคนเล็กของบริษัทแอร์บัสมาทำแข่งกับพ่อ สรุปว่าไม่ขึ้น แล้วพบกันนะครับ